สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ กลับมาพบกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกานะคะ ดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวันค่ะ เราจะพูดคุยกันทุกเรื่องราวนะคะของสิทธิประโยชน์ดีๆ ของผู้ประกันตนทุกมาตราเลย แล้ววันนี้นะคะพูดคุยกันเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องของนายจ้างกับการส่งเงินสมทบประกันสังคมค่ะ เพราะไม่เพียงแต่นายจ้างเท่านั้นนะคะจะส่งผลกระทบอะไรไปถึงลูกจ้างหรือไม่ไปคุยกับท่านนี้นะคะ คุณวิทยวัฒน์ธรรมวิรัตน์อดีตผู้ตรวจราชการสำนักงานประกันสังคมค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ ครับทุกที่เราพูดคุยกันถึงเรื่องของสิทธิประโยชน์ในเรื่องของลูกจ้าง
ค่ะ
แต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องกันนายจ้างต้องส่งด้วย
มันเป็นเรื่องเดียวกัน
มันเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
นะครับเราพูดแต่ลูกจ้างมามากแล้วนะครับอันนี้เราจะมาพูดถึงนายจ้างบ้างถ้านายจ้างไม่ส่ง
ค่ะ
ลูกจ้างอย่างเราที่ประกันตนตามมาตรา 33 จะได้รับผลกระทบอะไรบ้างเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับรวมถึงโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับที่เบอร์
ค่ะ
02 338 3837 ถึง 9 ครับ
ค่ะโทรมาได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นนายจ้างนะคะก็เรื่องตรงกับวันนี้เลยหรือว่าจะเป็นลูกจ้างเองเนี่ยอย่างเมื่อวานก็มีคำถามนะคะที่บอกว่านายจ้างเนี่ยหักเงินสมทบแต่ไม่รู้ส่งหรือเปล่านะคะแต่บัตรประกันสังคมเนี่ยไม่ได้อันนี้ตรงกับเรื่องที่เราพูดคุยกันวันนี้เลยนะ
ครับ ครับ ไม่ได้ ครับ เรามาเข้าหัวข้อกรณีที่นายจ้างอันนี้มันเป็นกฎหมายที่นายจ้างต้องส่ง
ครับครับ
ฮะ
เป็น สำนักงานประกันสังคมเนี่ยนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยรับผิดชอบบริหารกฎหมายอยู่2ฉบับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือกฎหมายเงินทดแทนกับกฎหมายประกันสังคมนะฮะ ทีนี้เอากฎหมายเงินทดแทนก่อนก็คือว่าเป็นกฎหมายที่กำหนดให้ตั้งกองทุนเงินทดแทนขึ้นมานะกองทุนหนึ่งนะฮะ
ครับ
เงินได้หลักของกองทุนอันนี้ก็คือเงินสมทบ นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็บังคับให้นายจ้างจ่ายฝ่ายเดียวนะครับให้นายจ้างจ่ายฝ่ายเดียว
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องเนื่องจาก การทำงาน
ครับวัตถุประสงค์ของกองทุนอันนี้เนี่ยนะฮะก็คือว่า
ครับ
เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายนะฮะ
อืม
เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายสำหรับกรณีที่ลูกจ้างนี่นะฮะ เจ็บป่วยหรือว่าประสบอันตรายนะฮะ
ครับ
หรือว่า ทุพพลภาพหรือว่าตายนะฮะเนื่องจากการทำงานรวมถึงสูญหายด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
เนื่องจากการทำงานให้แก่นายจ้าง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็จะ กองทุนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทุนสำหรับใช้จ่าย ในเรื่อง เช่นค่ารักษาพยาบาล
ครับ
นะฮะกรณีที่ไม่ตายเนี่ยนะฮะ
ครับ
ค่ารักษาพยาบาลนะฮะ ค่าทดแทนนะฮะกรณีที่ต้องหยุดพักรักษาตัวสูญเสียเวลาทำงานไป
ค่ะ
นะครับค่าทดแทนกรณีที่สูญเสียอวัยวะนะฮะ
ครับ
หรือไม่สูญเสียอวัยวะแต่ว่าสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของอวัยวะไป
ครับ
อืม
นะครับหรือค่าทดแทนกรณีทุพพลภาพนะครับหรือกรณีค่าทำศพถ้ามีกรณีตายนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ค่าทดแทนในกรณีค่าทำศพ
อืม
หรือว่าตายหรือว่าสูญหายนะครับ
อันนี้รวมถึงค่าชดเชยการ ว่างงานการที่ต้องหยุดทำงานไปด้วยหรือเปล่า
อันนี้เป็นเรื่องของการที่ เป็นเรื่องของการเนื่องจากการทำงานนะฮะ
อ๋อเนื่องจากการ
เนื่องจากการทำงาน
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็จะมีจ่ายนี่นะฮะกรณีที่สูญเสียเวลา ก็คือเวลาไม่สบายเจ็บป่วยเนี่ยเนื่องจากการทำงานเนี่ยหรือสมอันตรายเนี่ยหมอบอกให้อยู่พักรักษาตัวไง
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้เขาจะสูญเสียเวลาทำงานไป
อืม
นะก็จ่าย 60% ใช่
ค่ะ
อ๋อครับๆครับ
ไหมฮะ เต็มที่ไม่เกิน1ปี นะอันนี้เป็นเรื่องการสูญเสียเวลาในการทำงาน
ครับ
นะฮะ เพราะ นี่เป็นเรื่องของ กองทุน เงินทดแทนนะฮะ
เงินทดแทน ครับ
เนี่ยอย่างเนี่ยเมื่อวันสองวันเนี่ยไอ้ที่ไอ้
ภูเขาเรา
ภูเขาที่เพชรบุรีเนี่ย
เหมืองแร่
ถล่มลงมา
เมือง
เออ
ครับลง
ที่ก็จะเอาหินมาไปโม่เอามาท
ค่ะ
ครับ
ำก่อสร้างเนี่ยนะฮะเนี่ยเห็นไหมหาศพยังไม่เจอเลย
ครับ
อืม
ใช่ไหมหาศพยังไม่เจอเลยถ้าเกิดว่าหาไม่เจอจริงแต่ข้อมูลมีข้อเท็จจริงชี้ว่าเนี่ยมีคนงานจริงนะ
อืม
อย่างเงี้ย ก็ตีเป็นสูญหายได้นะฮะถ้าผ่านพ้นไป120
ครับ
วันเนี่ย แล้วเหตุการณ์ถล่มเนี่ยมีคนชี้ชัดว่ามีไอ้นายกเนี่ยอยู่ในนั่นจริงๆแต่ศพหาไม่เจอ
อืม ครับ
พ้นไป20 วันก็ลึกเป็นการสูญหายได้
ครับ
นะก็รับเงินจากกองทุนทดแทนอันนี้ได้
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะ อันนี้เป็นเรื่องของ กองทุนเงินทดแทนนะฮะ
ครับ
เงินได้หลักคือเงินสมทบนอกจากมันจะมีเงินอื่นอีกเช่นเงินเพิ่มเงี้ยติด
อืม
อืม
ค้างก็เสียเงินเพิ่มนะ
ครับ
ค่ะ
ร้อยละ 3อย่างนี้นะฮะ หรือเงินค่าปรับ ฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยเงินค่าปรับอันนี้ก็เข้ากองทุนไม่ได้ส่งคลังนะ ต้องเข้ากองทุน
อืมๆ ครับ
อืม
อันนี้นะฮะกองทุนใครกองทุนมันนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของกองทุนเงินทดแทน
ครับ
ค่ะ
ทีนี้กองทุนประกันสังคมเนี่ยนะฮะ ก็เช่นเดียวกันนะฮะเป็นกองทุนที่ เงินได้หลักก็คือเงินสมทบเช่นเดียวกันอีกนะก็จะมีเงินเพิ่มเงินอะไรก็อีกหลายอย่างเลยนะฮะ
ครับ
รวมกันแต่เงินได้หลักคือเงินสมทบ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คือจ่ายเพื่อเป็นทุนในการจ่ายสำหรับประโยชน์ในเรื่องของการเจ็บป่วย ประสบอันตรายไม่เนื่องจากการทำงานเนี่ยนะฮะ
ครับ
การทุพพลภาพการตายพวกนี้ไม่ใช่เนื่องจากการทำงานใช่ไหมฮะแล้วก็คลอดบุตรนะสงเคราะห์บุตรชราภาพแล้วก็ว่างงาน
อืม
เนี่ยนะฮะจ่ายประโยชน์พวกนี้
ครับ
นะ เพราะฉะนั้น ก็เห็นว่า2กองทุนในนี้เนี่ยนะฮะมันต้องมีทุนเพื่อเป็นการ
อืม
เอามาใช้จ่ายในการสร้างสวัสดิการและความมั่นคงให้กับลูกจ้าง
ครับ
ค่ะ
นะ เพื่อเกิดความสงบเรียบร้อยในสังคมเนี่ยนะ
ครับ
ให้มีการอยู่ดีกินดีขึ้นมีความมั่นคงขึ้นเพื่อที่เขาจะได้ทำงานกันแบบสบายใจกันไปนะ
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่จ่ายเนี่ยก็มีปัญหา
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ ไม่จ่ายก็มีปัญหาเกิดขึ้นมา กองทุนก็ร่อยหรอ
ครับ
ค่ะ
นะบางคนเนี่ย นะฮะ ถ้าหากว่า เขา ใช้แบบ นำคดีขึ้นสู่ศาล
ครับ
ค่ะ
นะแบบ คดีเป็นหนี้ทั่วๆไปนะฮะ
อืม
เช่นเจ้าหนี้เนี่ย จะฟ้องลูกหนี้ติดหนี้อย่างเงี้ยนะปกติต้องฟ้องศาล
ครับ ครับ
ใช่ไหมฟ้องศาลเสร็จแล้วศาลตัดสินนะตัดสินให้ลูกหนี้ใช้หนี้เขาไม่ใช้ก็จะให้ศาลออกหมายบังคับคดีใ
ค่ะ
อืม
ช่ไหมฮะยึดทรัพย์มาขายทอดตลาด
อืม
มันช้าครับ
ครับ
มันช้าไม่ทันหรอกฮะนะไม่ทันถ้านายจ้างเนี่ยหลายๆรายเขาทำแบบนี้เนี่ย
ครับ
เขาสู้คดีกัน4 ปี 5 ปีเงินในกองทุนก็ไม่
อืม ไม่มี
อืม
มีเอามาทำงานก็ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะทำงานไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็เลยกฎหมายเนี่ยให้อำนาจ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเนี่ย
ครับ
นะออกคำสั่งให้อำนาจทางฝ่ายบริหารเนี่ยออกคำสั่งนะยึดอายัดและขายทอดตลาดทรัพย์สิน
ครับถือเป็น
อืม
นะ
พนักงานของรัฐเลย
เป็นปกติแล้วไอ้คดีพวกนี้นะมันต้องขึ้นฟ้องศาล
ใช่ครับ
ค่ะ
จะฟ้องศาล
มันต้องไปผ่านกระบวนการ
ใช่ครับ
การทางศาล
ตาม
ผ่านกระบวนการ
ยุติธรรม
กฎหมาย
ศาลผ่านอะไรต่าง
ฮะ
เออ
แต่นี่เป็นกฎหมายพิเศษเนี่ยด้วย
ๆกฎหมายพิเศษ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยนะก็ต้องการให้มันช้าไม่ได้หรอกครับ
อื
ครับ
นะ
ม
คือไปให้ขึ้นทางศาลไปเรื่อยๆแล้วมันช้า
โอ้กว่าจะกี่วันนะคะเป็นเดือนหลายเดือนนี่ก็ไป
อืม
ตอนไหนแล้ว
นายจ้างรู้แก่นายจ้างก็ เล่นเอาอยากได้ฟ้องศาลที่อยากได้ฟ้อง
อืม
อืม
ศาลผมก็ติดหนี้ผมไม่จ่ายเงินสมทบอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ฟ้องศาลเอานะก็เล่นดึงกันไปจนถึงศาลฎีกาเงี้ยนะใช้เวลาหลายๆปีเงี้ย
ครับ
เงินก็ไม่มี
อืม
ทำงานก็ไม่ได้
แล้วก็ผลกระทบก็มาตกกับลูกจ้างด้วยอืม
นะ ฮะ
อืม
ก็เลยเนี่ยก็ขนาดคิดเงินเพิ่มแล้วก็แพงแล้วนะฮะ
ครับ
กองทุนทดแทนเนี่ย ร้อยละ 3ต่อเดือน
ครับ
ค่ะ
กองทุนประกันสังคมร้อยละ 2ต่อเดือนก็แพงแล้วนะ
อ๋อ
มันแพงแล้วนะฮะเนี่ยเขาไม่เรียกดอกเบี้ยเดี๋ยวมันไปฝ่าฝืนกฎหมายก็เรียกเงินเพิ่ม
ค่ะ
นะก็หนักอยู่นะฮะ
อืม
ก็ยังติดค้างกันอีกฮะ
ครับ
นะ จะไปฟ้องศาลก็ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็กฎหมายให้อำนาจนี่เลยให้อำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยนะให้ฝ่ายบริหารเป็นข้าราชการเนี่ยนะออกคำสั่งได้เลย
อืม
เลขาธิการออกคำสั่งได้เลยยึดอายัดแล้วก็ขายทอดตลาดทรัพย์สิน
ค่ะ
ครับ
นะทำได้เลยเร็วฮะ เร็วนะฮะประโยชน์ก็คือ หนึ่งคดีไม่รกศาลด้วย
ครับ
อืม
นะแล้วก็ไอ้เนี่ยมันทำได้เร็วขึ้นนะทำได้เร็วขึ้นแล้วก็จะมีเงินเข้ามาเนี่ยนะฮะเข้ามากองทุนเนี่ยทำให้ลูกจ้างหรือผู้ประกันตนเนี่ยได้รับประโยชน์เนี่ยรวดเร็วครบถ้วน
ค่ะ
ครับ
นะเวลาไปขอรับประโยชน์เนี่ยนะฮะ ก็ตรวจสอบข้อมูลพวกขึ้นเป็นปัจจุบันเป็นปัจจุบันใช่ไหม
อืม อืมอืม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ากดข้อมูลว่าเอ้ยเงินสมทบไม่มีนะเงินสมทบขาดไปสิทธิ์ยังไม่เกิดแล้วก็มีปัญหากันอย่างเงี้ยตลอดเลย
อืม อืมอืม ครับ
มันก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลูกจ้าง
ใช่ไหม
ครับ
เลยล่ะ
ครับ
เอ๊ะระยะเวลาระหว่างที่ดำเนินการนะครับพอรู้ว่านายจ้างไม่ส่งเงินสมทบนะครับทั้งสองกองทุนเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นเงินทดแทนหรือกองทุนประกันสังคมเนี่ยอันเนี้ยในช่วงเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงครับ
อ่า ฮะ อ่า อ่า อ่า
ว่าเขาเริ่มมีพฤติกรรมที่จะหลีกเลี่ยงในการที่จะจ่ายเงิน
ส่วนมากมันจะบอกงี้นะฮะว่า ปกติแล้วอันนี้ต้องขอบคุณนายจ้างที่ดีๆนะฮะที่จ่ายเงินสมทบสม่ำเสมอตลอดมาเนี่ยแล้วมีปริมาณมากด้วยนะก็ต้องขอบคุณเลยนะทีนี้นายจ้างบางรายเนี่ยบางทีผมก็เห็นใจนะ
ครับ ครับ ฮะ
บางรายเนี่ยดำเนินธุรกิจขาดทุน
ขาดทุน
ค่ะ
ก็มีนะ
ขาดสภาพคล่อง
ก็มีนะ
อืม
บางรายมีเจตนาไอ้แบบไม่ดีเลยก็มีแต่ส่วนน้อย
ตั้งใจทุจริตเลย
อย่างนี้ก็มีแต่ส่วนน้อยนะฮะแต่ส่วนมากก็จะเป็นด้าน
อืม
ทำธุรกิจเนี่ย ไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควรอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
ครับ
ค่ะ
มันขาดทุนบ้างอะไรบ้างก็เลยทำให้ จ่ายเงินช้าลงติด
อืม
บ้างขอเลื่อนบ้างอะไรบ้างนะ
ครับ
มันก็จะมีบอกว่าเอ๊ะนายจ้างรายนี้เนี่ยนะทำไม เดือนนี้ก็ติดเดือนถัดไปก็ติดอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วบางที2 เดือนมาจ่ายที3 เดือนมาจ่ายทีอย่างเงี้ยมันชักไม่ค่อยดีละ
อืม ไม่ค่อยดี
อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
อย่างเงี้ยเจ้าที่เนี่ยควรจะต้องรีบออกไปดูแหละ
ครับ
นะออกไปดูนะออกไปคุยกับนายจ้างเขาว่าทำไมมีปัญหาอะไรหรือนะฮะ
ครับ
ทำธุรกิจไม่ดีแล้วก็เห็นใจ
ครับ
ผ่อนส่งได้
อื
อื
ม
ผ่อนส่งได้ฮะ
ม
ครับๆๆ
ผ่อนส่งได้ให้มาคุยกันมาเจรจามาผ่อนส่งกัน
ครับ ก็คือพอเห็นปุ๊บ
ค่ะ
อืม
ตัวแดงเริ่มขึ้นแล้ว
อ่า
มาสัก 2
ฮะ
อืม
เดือนอันนี้เริ่มแล้ว
อ่า ฮะฮะ
เริ่มแล้ว
เนี่ยมาคุยกันได้
ครับ
นะ
ค่ะแล้วในความผิดปกติที่พบเจอกับการที่ไม่ได้นำเงินส่งเนี่ยค่ะอย่างที่คุณโดนได้ถามไปตอนแรกเนี่ยทางประกันสังคมเราเองจะเป็นคนตรวจเจอเลยถูกต้องไหมคะหรือว่าจะจากการที่ลูกจ้าง
เออ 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 อ่า อืม
พบความผิดปกติแล้วก็มาแจ้งอันไหนจะมากกว่ากัน
อืม ของเราตรวจเจอเนี่ยมาก
ค่ะ
อืม
เพราะว่ากฎหมายบังคับให้นายจ้างเป็นคนส่ง
ครับ
อืม
ใช่ไหมเขาต้องส่งเข้ามาเนี่ยนะจ่ายค่าจ้างเดือนนี้เนี่ยวันที่15เดือนถัดไปเนี่ยต้องส่งแล้ว
ครับ
นะเกินไม่ได้นะฮะต้องส่งนะ มันก็จะมีข้อมูลอยู่นะก็จะดูเรื่อยเอ๊ะนายจ้างอะไรนี่ทำไมขาดส่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
นะแล้วเราจะรู้เอง
อื
ครับ
จากการตรวจสอบใช่ไหมฮะ
ม ก็คือในระบบมันจะหายไปเลยอย่างงี้เหรอคะ
มันมีไหมครับกำหนด อืมมันมีกำหนดไหมครับว่ากี่เดือนขาดส่งกี่เดือนเราต้องเร่งเข้าไปดำเนินการ
นะ มันไม่มีกำหนดนะฮะ
ไม่มีกำหนดนะครับ
อืม
มันอยู่ที่เจ้าที่นะฮะ
ก็คือเจ้าหน้าที่ประกันสังคมณที่นั้น
อืม
ฮะฮะ
ไปดูว่ามันผิดปกติ
อ่า อ่า
อ๋อ
เริ่มผิดปกติแล้ว
นะ อ่าอ่า
ก็จะต้องเข้าไป
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่าติดค้างเพราะอะไรนะกิจการไม่ดีแจ้งปิดกิจการแล้วก็ว่ากันไปหรือลูกจ้างมาร้องก็มี
ครับ
อื
อื
นะลูกจ้างมาขอรับประโยชน์นะมาขอรับตรวจสอบไปตรวจสอบมาอ้าวติดเงินสมทบไม่จ่าย
ค่ะ
นะอันนี้ก็มี
อืม ครับ
หรือคนโทรศัพท์มาร้องเรียนอะไรก็มี นะฮะนี่มีหลายๆหลายๆด้านด้วยกัน
อืม ครับ
นะครับ นะ
ในส่วนของนายจ้างเนี่ยที่ปิดกิจการบางนายจ้างเนี่ยอยู่เป็นนักลงทุนต่างประเทศมาลงทุนปิดปุ๊บไปเลย
ฮะ
เออ
อันเนี้ยเราจะทำยังไง เราจะตามยังไง
เนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะ ความจริงแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะต้อง ติดเวลาติดหนี้เนี่ยนะฮะอย่าให้ติดมีจำนวนหนี้สูงมากนักนะเพราะสูงมากนักนี่นะฮะเวลาเขาจะจ่ายเนี่ยเขาเสียดายเงินเขามักจะไม่ค่อยยอมจ่ายง่าย
ค่ะ มันเป็นหลักบริหารด้วยค่ะคุณ
ครับ
ๆนะเสียดายเงินนะ
วิทยวัฒน์ว่าถ้าเงินรับเนี่ยต้องรับให้เร็วแต่ถ้าเงินจ่ายเนี่ยต้องจ่ายให้ช้าที่สุด
ใช่ แล้วติดหนี้มากๆเสียดายเงินนะไม่ค่อยควักง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็ต้องดูนะฮะว่าเอ๊ะ
<laughs> ค่ะ
เดือนก็แล้ว2 เดือนก็แล้ว3 เดือนก็แล้วชักไม่ดีแล้วต้องรีบออกเลย นะต้องรีบออกเลยแล้วก็ไปถามไถ่คุยกัน
อืม ครับ
ว่ากิจการคุณเนี่ยเป็นยังไงนะฮะออเดอร์ไม่มีอะไรก็ว่ากันไป
อืม
ค่ะ
นะ
ครับ
ก็ดูเห็นท่าไม่ดีนะต้องรีบทำเลยนะ
ๆครับ
ขณะที่ทรัพย์สินในห้างยังมีอยู่เนี่ยนะ
อืม
ไอ้ผลิตภัณฑ์หรือว่าไอ้ที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยสินค้าที่เขาผลิตขึ้น
สินค้า
ค่ะ
มาเนี่ยนะยังมีอยู่เนี่ยนะ
ครับ หรือเครื่องจักร
ยังมีอยู่เนี่ยนะ
อืม
ให้รีบ